สวัสดีครับ FC บ่าวบึงกาฬนอนนาทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตครับผมรีวิวเช่นเคยครับผม วิธีการใช้งานของจั่นเจาครับผมจั่นเจาคือที่ดักนกครับผม ดักทางนกแล้วก็ใช้ต่อนก นกอีลุ่มนกกวักนกกระทา นกคุ้มครับผมตัวนี้ตะข่าย8 เซนครับผม ความกว้างก็จะอยู่ ที่42 เซน ความลึกก็อยู่ประมาณ52 เซนครับผม ไปดูใกล้ๆครับผม ตะข่าย8 เซนครับผม ก็จะมี อันนี้คือกางให้ดูแล้วครับผม ก็มีตุ้ม ตัวถ่วงน้ำหนักตัวนี้ได้ลัง6ครับผมได้ลัง6แบบอ่อนครับผม แล้วก็มีสายโยงเส้นกลางครับผมที่สีออกน้ำตาลนี่ครับผม เป็นตัวที่ดึงตัวนี้ลงมาครับผม แล้วมันก็จะวิ่งแล้วก็ลั่นจั่นเจามันก็จะลั่นครับผม แล้วก็มีตะข่ายด้วยครับผมตะข่ายที่สานแล้วครับผม อยู่ที่8 เซนครับผม8 เซน ก็สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้ 085-465-3068 ครับผม ตัวนี้เสร็จแล้วครับผมของ FC ครับผมก็ฝากให้แล้วครับผมตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนแล้วก็ คงได้รับวันนี้แล้วครับผมก็ขอให้มันหมานครับผมไปดูวิธีการดักครับผม นี่ปักคร่าวๆครับผมสถานที่จริงครับผม ก็คือป่ามันอันนี้ของนกคุ้มครับผมลักษณะของนกคุ้ม ดูครับผมตะข่ายจันเจ้าครับผมดักทาง แล้วก็ใช้ต่อลำโพงแล้ววิ่งไปวิ่งมาก็ชนเองครับผม ใช้ต่อครับผมใช้เสียงล่อเปิดเสียงล่อครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผมลักษณะ อันนี้ร่องมันครับผมเป็นร่องมัน อันนี้ตะข่ายประมาณ6 เซนครับผมของนกคุ้มครับผมถ้า3 เซนมันจะถี่ไปครับผมก็เลยประมาณอยู่6 เซนครับผม6 เซนนี่ครับผมดักทาง ลักษณะ การดักครับผม ด้านข้างก็หาอะไร เพียด ให้ไม่ให้นกมันวิ่งไปวิ่งมาได้ครับผม บังคับให้มันเข้าร่องกลางครับผม แล้วก็วางลำโพงเนาะลำโพงต่อเลยครับผมทีเนี้ย ดูครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตอันนี้ยังเดี๋ยววิธีการดักเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูครับผมตอนนี้ก็คือ เอาขึ้นมาให้ดูแล้วก็คือ จะโยนก้อนหินเข้าไปครับผมทดสอบครับผม สมมติว่านกเดินมาเนาะ ก้อนหินครับผมใช้ตัวนี้แหละ แต่ก็นกคุ้ม ลองทางมันครับผมนกคุ่ม อ้าวดูครับผมปั๊บไม่ครับผมล่วงแล้ว เรียบร้อยครับผมได้ตัวแล้วไปดูใกล้ๆครับผม ดักทางนกครับผม ก็จะอยู่ข้างในครับผมมันเป็นถุง มันก็จะเป็นถุงวางอย่างนี้ครับผม ก็จะอยู่อย่างนี้ครับผม สมมุติว่าเป็นนกครับผม ไม่สามารถที่จะเอานกจริงมาให้ดูได้ครับผมเพราะว่ามันผิดนะครับเนาะ ก็จะอยู่ข้างในนี้ครับผม นี่ ประมาณนี้ครับผมเพราะว่ามีสายวิ่งครับผม สายสีน้ำตาลครับผม อ่ะมาดูวิธีการ ใช้งานครับผม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับผม แล้วก็จะดึงสายล่างลงเดี๋ยวผมดึงดูให้ดูความจะลงยังไง นี่ครับผมก็ล่วงแล้วครับผม เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูครับผม รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ถือมาก็มาปักเลยครับผม ปักเลย ตอนนี้ของนกกวักนกอีลุ่มได้ครับผม สาธิตนะผมนะอันนี้สาธิตพื้นที่ต้องให้ราบๆหน่อยครับผมเนาะ ด้านล่างก็ ให้มัน ปักให้สุดนะผมนะ สองฝั่งปักให้สุดเลยเหล็ก มาไปดูวิธีการดักครับผมวิธีการขึ้น